L3608 ครับ คันนี้ราคา 205,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง 205,000 บาท ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ แต่ว่ามีเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้นะครับ ยางดี4เส้น นี่นะครับ ดูรถรอบคัน ยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหลัง ยางหน้าเต็มนะครับ ย้ำนะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ แต่ว่ามีเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้ เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอระบาย ยางหน้ายางหลังสวยอยู่นะครับ ผานหลังเป็นผาน5ครับ ผาน5ใบ22ไถมาหมาดๆเลย ด้านท้าย ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ PTO หนาอยู่นะครับ มีตัวลากด้วย 205,000ครับ ได้ด้านหน้าผานหลัง แล้วก็เป็นเอกสารซื้อขายนะครับ ไม่มีเล่มนะครับคันนี้ เอกสารซื้อขายจากทางร้าน สนใจก็โทรติดต่อได้เลยครับผม ที่เบอร์ 097-971-2677 ครับ แล้วก็ 081-768-2479 ร้านสมคิดการค้า อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาไปไว้ไถนานะครับ ไถเข้าสวนได้นะครับ ยางดีสี่เส้น เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ มาแบบสภาพเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับผม